กำจัดหญ้าในป่าแตงโมมันง่ายเสียจะจนง่ายๆอยากรู้เหตุผลไหมว่าทำไมถึงไม่ยอมใช้กันเพราะคุณไปฟังเขามาห้าห้าห้าคุณก็เลยเกิดความกลัวไม่กล้าฉีดเนี่ยดูเป็นแบบอย่าง แล้วต้องขอบคุณภาพนี้จากคุณพี่สมศักดิ์ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้คนและสังคมที่เขากำลังประสบปัญหากำลังมองหาที่ลงทุนเหมือนคุณพี่สมศักดิ์ที่ได้รวบรวมทั้งหมดตัดสินใจมาร่วมลงทุนกับหมอมือใหม่ล้วนบริสุทธิ์ ในรอบแรกพอรอบที่สองมาจะชอบหลุดจะไม่ค่อยส่งงานหมอขอบคุณคุณพี่สมศักดิ์ภาคใต้พี่น้องเราที่ได้ซอมเบิ่งแอบดูแอบมอง เฝ้ามองดูการเคลื่อนไหวแล้วก็รวบรวมความกล้าหาญและความศรัทธาในตัวเองได้หลังจากที่ดูมานานหมอแดนคนรูปหล่อ คุณพี่สมศักดิ์ที่ภาคใต้เห็นมือใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์อะไรทั้งสิ้นจึงได้ตัดสินใจรวบรวมความศรัทธาทั้งหมดโทรติดต่อสั่งยาบำรุงแตงโมตั้งแต่ต้นจนเก็บเกี่ยวนี่ก็คือผลลัพธ์ที่มีผมอยู่ข้างๆตั้งแต่การแนะนำเริ่มณการปลูกนั่นก็คือเขาก็คอยทำตามคำแนะนำที่ผมแนะนำในการใช้และการฉีดการดูและวิธีเฝ้าระวังสนใจสินค้ายาบำรุงแตงโมแบบคุณพี่สมศักดิ์ตั้งแต่ต้นตลอดจนเก็บเกี่ยว add LINE ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม หรือโทรครับขอบคุณครับ ถ้าคุณกลัวคุณก็จะไม่มีวันรู้ว่าความสำเร็จเป็นแบบไหนด้วยตัวเองแต่ถ้าคุณกล้าพอที่จะล้มเหลวคุณก็กล้าที่จะสำเร็จได้เช่นกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ส่งคลิปดีๆแบบนี้ไปให้กับคนที่เรารักที่เขามีปัญหาในการปลูกแตงโมอยู่เมื่อเจอผมก็คือแสงสว่างก็คือความศรัทธาของคุณขอบคุณครับ